สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ มีหลายๆคนนะครับ ติดตามบริษัทคุณชัยไทยพลาตรงแล้วบอกว่าคุณชัยคะตอนเนี้ย ต้องเอาใบมรณบัตร ตัวจริง
ค่ะ
ใบแปล ไปให้ทางไหนทางสถานทูตอ่าไม่ต้องถามบอกว่าทางสถานทูตโซนยุโรปแล้วกัน ต้องใช้ใบจริงใบอะไรต่างๆไหมข้อสงสัยเนี่ยบางคนเขาสามีเขาเสียชีวิตแล้วนะ เราไปทางสถานทูตแล้วทางสถานทูตบอกต้องใช้ใบจริงอย่างเดียว เออใบจริงอาจจะได้นะ แต่ว่าทางคนไทยเนี่ยไปแปลเอกสารให้แล้วใบจริงแล้วเขาเก็บไปเลยใบจริงอ่ะมีสิทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ
นี่คือคำถามเราของ เอฟ ซี บางคน ที่สามีเสียชีวิตแล้วแล้วบอกว่าต้องไปเอาใบจริงไปให้กับกลายว่าทางสถานทูตยึดใบจริงเลย ถามถามว่ามีสิทธิ์หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องออมนะครับอ่านให้ฟังเนาะไม่ต้องออมชื่อประเทศนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็อ่าจากเหตุการณ์ก็คือเรามีการประสานงานให้ลูกค้านะคะ
อืม
และทีนี้ก็คือเหมือนทางสถานทูตเนี่ยติดต่อลูกค้ามาว่าจะต้องใช้เอกสารตัวจริงเท่านั้นแล้วก็ต้องส่งเขาเรียกว่าส่งไปรษณีย์มาเป็นเอกสารฉบับจริง
ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เราก็อ่า
ครับ
หาข้อมูลแล้วก็ประสานงาน
เราหาข้อมูลนะครับของทางสถานทูตผมไม่สนใจสถานทูตอะไรของคุณนะแต่ผมต้องการความจริงว่าทำไมต้องให้อะไรเอกสารเกี่ยวกับใบมรณะจริงคุณสามารถถ่ายเอกสารสแตมป์รับรองได้ที่ทางสถานทูตว่าคุณได้รับแล้วอันนี้ได้แต่เอกสารน่ะเมียที่เป็นคนเมียคนไทยก็สามารถเอากลับได้แต่บางสถานทูตบางคนบอกต้องใช้ทิ้งไว้ที่นี่เลยอ้าวแล้วไปแปลมาให้เรียบร้อยไปแปลให้ด้วยเขากลับมาถวายให้หรอไม่ใช่เพราะฉันมีข้อกฎหมายมาว่าอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตามตามข้อกฎหมายนะคะก็อ่าเอกสารฉบับจริงเนี่ยเขาจะถือเป็นหลักฐานสำคัญทางกฎหมาย
อืม
ซึ่งอยู่ภายใต้หลักการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ถือเอกสารค่ะตามอนุสัญญา
ครับ
อ่าว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลค่ะ
อ่า
ปีหนึ่งเก้าหกสามค่ะ
ครับ
ค่ะข้อที่ห้าและข้อที่สี่สิบสาม
ครับ
ค่ะซึ่งรับรองสิทธิ์ของบุคคลในการถือครองเอกสารราชการส่วนบุคคล
ครับ
และกำหนดให้การดำเนินการของสถานทูตเนี่ยเป็นแค่เพียงการตรวจสอบและรับรองเอกสาร
ถ้า
ไม่ไม่ใช่การยึดครอง
อ่ะ ใช่บางคนสถานทูตคุณไปหาทางสู้บอกเอาใบจริงเลยไม่คืนให้อันนี้ไม่ได้นะแจ้งความได้เลยนะอันนี้บอกเอฟ
ค่ะ
ซี เพราะมีข้อกฎหมายนะครับพอบางคนนะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนไทยเนี่ยนะนะครับผมจะบอกต้องเอาตัวจริงมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วไม่คืนให้ถ้าขอบคุณรับทรัพย์นะครับผม นะครับอันนี้ไม่โอเคนะเราบอกให้มีฝรั่งคนไทยนะครับ ที่ไม่รู้จุดนี้นะครับเราบอกเฮ้ยไม่ได้เป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นเป็น